สวัสดีค่ะ ร้าน Tumama Baby Kids นะคะ แม่ๆที่ซื้อแก้วหัดดื่ม HEORSHE ไปวันนี้ทางร้านเราจะมาอธิบายวิธีการล้างนะคะ ก็คือเมื่อได้รับแก้วไปนะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีแก้วนะคะ มีแปรงล้างหลอดแถมไปให้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เปิดออกมาข้างในก็จะมีตัวที่เจาะนะคะ แถมที่เจาะไว้รีเช็คตัวจุกดูดนะคะ จะมีคลิปสาธิตวิธีการใช้รีเช็คจุกดูดด้วยนะคะ แล้วก็เวลาล้างนะคะ ให้ถอดแยกออกอย่างนี้ ล้างขวดนะคะ แล้วก็ตัวจุกก็แยกล้าง ตรงนี้จะถอดก็ได้ แต่ถ้าใช้แปรงซิลิโคนล้างก็ขัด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 ได้เลยค่ะ แล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวจุกเวลาล้างนะคะ ให้ถอดแยกออกแบบนี้นะคะ ล้างสองส่วนนะคะ ล้างสองส่วน ส่วนแรกที่เป็นตัวหลอดนะคะ ให้แทงใช้แปรงล้างหลอดนะคะ แทงสอดเข้าไปเลยค่ะ จุ๊บเข้าไปทั้งข้างบนแล้วก็ตัวข้างล่างตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป ส่วนตัวจุกนะคะ ถ้าใครมีแปรงล้างหลอดขนาดใหญ่กว่านี้ ก็สามารถสอดล้างไปเลยนะคะ ล้างอย่างนี้นะคะ ตัวบริเวณรอบๆ หากใครมีแปรงซิลิโคนหรือแปรงฟองน้ำก็สามารถล้างเลยนะคะ ถูๆขัดๆเลยค่ะเนาะตัวขวดด้วยนะคะ ตัวขวดนี่ก็ล้าง แนะนำใช้แปรงซิลิโคนหรือฟองน้ำที่มีความนุ่มไม่บาดขวดนะคะ เพราะว่าการบาดขวดเนี่ยจะทำให้ขวดมีริ้วรอย อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะคะ ตัวขวดนะคะ อุทนอุณหภูมิได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา อบ ยู วี ได้นะคะ อุณหภูมิไม่เกินนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ตัวจุกนะคะ ซิลิโคนนะคะ ทนอุณหภูมิได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สามารถอบนึ่งได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ